สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านนะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อ รถกระบะทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพา ทุกคนทุกท่านมาเบิง Isuzu D-Max ปีห้าหนึ่งนะครับ ทางอู่เฮาได้ต่อดำไว้นะครับ Isuzu D-Max ปีห้าหนึ่งนะครับ ต่อดำนะครับว่างดำแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือเก็บสีนะครับ สำหรับ D-Max ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับเป็นเครื่อง common rail สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะครับ เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power power แท้โรงงานเลยนะครับ power แท้โรงงานเลย เพจหนายังเดิมๆอยู่นะครับ เพจหนายังเดิมๆนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีถึงดีมากเลยนะครับ ภายในนะครับภายในก็ ครบทุกชิ้นนะครับแต่ว่าบ่ ต้องได้ ทำความสะอาดจักหน่อยนะครับ ว่างดำนะครับว่างดำไม่เลยนะครับปั๊มไม้นะครับปั๊มไม้กระบอกดำไม้นะครับ ปั๊มไม้กระบอกดำไม้ ยกขึ้นอีกนะพายง เป็น กระทะบรรทุกแล้วนะครับเป็นกระทะบรรทุกแล้วใส่เพลาลอยแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่เพลาลอยแล้วเรียบร้อยนะครับ ปั๊มดำกับไม้นะครับปั๊มดำกับไม้ เพิ่งติดตั้งเสร็จมือนี้นะครับเพิ่งติดตั้งเสร็จมือนี้รอรอเก็บงานสีนะครับรอเก็บงานสี Isuzu D-Max ปีห้าหนึ่งนะครับเครื่องเข้ามาเร็ว ว่างดำ แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นเพลาลอยนะครับ เป็นเพลาลอย กระทะบรรทุกนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้เก็บงานแล้วนะครับเก็บงานแล้วผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นบาทนะครับสองแสนสามหมื่นบาทพร้อมโอนนะครับราคานี้คือพร้อมโอน ดำลงเหลี่ยมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ กระบอกดำตัวนี้นะครับสามารถดำได้ ดำได้สองคิวนะครับดำได้สองคิว เพิ่งวางดั้มเสร็จนะครับ เป็นเพลาลอย เป็นเพลาลอยนะครับ เป็นเพลาลอยกระทะ กระทะบรรทุกแล้วนะครับเป็นกระทะบรรทุกแล้ว เป็นเพลาลอยนะครับ เป็นเพลาลอย เอาไปบรรทุกให้จุใจกันเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ปีห้าหนึ่งนะครับ สองแสนสามหมื่น บาท เพลาลอยกระทะบรรทุกดั้มต่อใหม่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับมา ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ บอว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับทาง เพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับเราก็ทาง YouTube นะครับซื้อขาย รถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปนี้สวัสดีครับ